โน้ตบุ๊กรุ่นเก่า คอมพิวเตอร์รุ่นเก่า หรือว่าพวกเดสก์ท็อปอะไรต่างๆ รุ่นเก่าที่มันตกรุ่นไปแล้วเนี่ยซื้อมันคุ้มไหมนะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกกันตรงๆนิดนึงเนาะอุปกรณ์คอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าออกใหม่แทบจะทุกปีเลยนะครับออกใหม่ทุกปีบางที 10 เดือนออก 14 เดือนออกใหม่ทุกรอบนะครับพวกอุปกรณ์คอมเก่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยรุ่นใหม่ออกมาปุ๊บรุ่นเก่ามันจะใช้งานไม่ได้เลย หรือว่าประสิทธิภาพมันจะย่ำแย่ไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่ารุ่นเก่ามันก็ยังคงใช้งานได้อยู่แต่เพียงแค่ว่า performance อาจจะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่รุ่นเก่าเนี่ยมันน่าซื้อนะครับแล้วผมก็เคยเห็นลูกค้าในงานคอมมาร์ทเนี่ยเขาจะบอกอะไรรู้ป่ะผมขอคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่ามันตกรุ่นไป1 gen อยากจะซื้อคอมตัวนั้นผมไม่ขอรุ่น gen ล่าสุดแล้วผมไม่ขอรุ่นที่มันตกไป2 gen แล้วนะครับเฮ้ยคนที่ใช้งานแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่าอย่างหนึ่งเลยนะครับตรงที่เขาจะได้อุปกรณ์คอมหรือว่าเขาจะได้อุปกรณ์สินค้าราคาที่ถูกมากเนื่องจากว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กที่ตกไป1 gen แล้วอุปกรณ์คอมที่ตกไป1 gen เนี่ยราคามันจะมีการปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนผมมีเป้ามาชี้ให้เพื่อนๆกันทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเพิ่งตกรุ่นไปแค่ gen เดียวนะครับเพราะว่าเขามีรุ่นใหม่ๆออกมาหรือบางเครื่องเนี่ยก็แทบว่าไม่รู้จะเรียกว่าตกรุ่นได้หรือเปล่าแต่เขามีราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับเครื่องแรกเลยครับ Acer Swift 3 เครื่องนี้ที่ผมวางไว้อยู่เนี่ยมันจะเป็นตัว Acer Swift 3 ที่แบบได้ CPU Ryzen ในรหัส 5,000 เป็น CPU Ryzen 5 5500U ก็ตอนนี้มันมีตัวรหัส 6,000 ออกมาแล้วใช่ไหมตัวนี้ยังคงเป็นรหัส 5,000 ตอนเปิดตัวออกมาเนี่ยเครื่องนี้ 24,990 บาท แต่พอตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย AMD จัดโปรครับเปิดโปรเหลืออยู่แค่ 29,990 บาท ถามว่าเครื่องนี้โอเคไหมถ้าสมมติคุณเอาไปทำงานพวกใช้งานทั่วไปส่งอีเมลออฟฟิศอะไรต่างๆเนี่ย performance แค่นี้มันก็เหลือกินเหลือใช้แถมได้ USB 3.2 หน้าจอ Full HD เครื่อง 14 นิ้ว แบตอึดใช้งานได้แบบ 10 ชั่วโมงสบายๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแถมแรมเนี่ยยังได้8 กิกพร้อมกับ SSD 512 กิกถือว่าใครที่แบบว่าอยากได้เอาไปใช้ทำงานอะไรต่างๆ Acer Swift ตัวเนี้ยถือว่าโอเคนะครับ อีกหนึ่งชิ้นครับที่ผมจะมาชี้เป้านะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมเมอร์ก็จะมีในส่วนของตัว Acer Nitro 5 ครับ Acer Nitro 5 ที่เข้ามาพร้อมกับตัว 5600H แน่นอนมันมีตัว 6600 ตัวใหม่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 5600H นะครับ ราคาเต็มจาก 31,990 บาท เขาเอามาลดราคาเหลืออยู่ 26,990 บาท แถมนะครับได้การ์ดจอที่เป็นตัว RTX 3050 เครื่องนี้มันก็ยังเล่นเกมได้นะครับ ตัวประสิทธิภาพของตัว Ryzen ที่เป็น 5600H เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงมาก เอามาจัดโปรลดราคาประมาณ 5,000 บาท ผมถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ จาก 31,000 32,000 เหลือ 26,990 บาท เล่นได้ทุกเกมแน่นอนกับ 3050 ปรับประมาณระดับมีเดียมสบายๆ และก็อีกหนึ่งเครื่องครับ ใครที่เป็นแบบสาย PC นะครับ ผมมีมาชี้เป้าอีกหนึ่งตัว อันนี้เอามาชี้เลยนะครับ มันเป็นโปรพิเศษของทาง Acer นะครับ กับตัว Nitro N50 ตัวนี้เนี่ยจะใช้ตัว CPU เป็น Ryzen 7 5800 นะครับ เป็น CPU ตัวท็อปๆเลยก็ว่าได้นะครับ พร้อมกับในส่วนของตัว RAM อีก 16 GB SSD 512 การ์ดจอจะเป็นตัว 3060 Ti ราคาเนี่ยเมื่อก่อนเขาขายกันแบบ 52,900 เขาจัดโปรเหลือ 39,990 บาท เฮ้ย มันก็โอเคนะ ได้ Ryzen 7 ได้ SSD ได้การ์ดจอ 3060 เฮ้ย อันเนี้ยถือว่าคุ้ม ถามว่ามันตกรุ่นไปแล้วเนี่ย มันใช้งานไม่ได้เลยเหรอ มันใช้งานได้แถม Ryzen 5000 Series เนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้ตกรุ่นนะ เพราะว่า Desktop วันที่ผมปล่อยเทปไปเนี่ย ตัว 6,000 7,000 Series มันก็ยังไม่ได้ปล่อยขายนะครับ แต่ว่ามันกำลังจะวางขาย ใครที่แบบว่าไม่ได้สนใจว่าจะต้องได้คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด ต้องได้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุด เน้นความคุ้มค่าคอมที่แบบว่าเพิ่งตกไป1 gen หรือว่าแบบมีขายที่แบบรุ่นใหม่ออกมาแล้วเนี่ย พวกนี้คุ้มราคา ราคาลดลงมาค่อนข้างเยอะ ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ทางผมนก ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ชี้เป้าให้ดูเบาๆ โน้ตบุ๊กใช้งานโน้ตบุ๊ก gaming คอม gaming ไปแล้วครับ